ทุกคนกินนมกันได้ยังคะ วันนี้นะคะเราจะมากินนมตามรอยลิซ่านะคะ ตอนนี้หายากมากนะ ไปซื้อที่เซเว่นมาได้แค่สองถุงสุดท้ายเองทุกคนเราจะมายันดูกันด้วยนะคะ ไปแกะกันเลย
นี่เดี๋ยว
อ่ะ
กินเลยก็โบกินเลย
อืม
ดูเลยมันเต้นเต้นมันเต้นแบบอย่างเงี้ย
เต้นอะไรพ่อมึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
นี่นะคะนมนี้อร่อยมากเลยนะคะ มันมีความเข้มข้นเป็นนมฟาสเชอร์ไรใช่ไหม
พาสเตอร์ไร
ฟาสเชอร์ไร
คัตเตอร์ไร
บอกปูปูปูพูดดิ
เป็น
คัตเตอร์ไรคัตเตอร์ไรคัตเตอร์ไร
คัตเตอร์ไรคัตเตอร์
พาส
พาสเตอร์ไร
พัตเตอร์ลัน
พาสเจอร์ไร
พาสเตอร์
พัตเตอร์ไร
ปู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 วันนี้วันนี้ปูแต่งตัวเป็นอะไรนี่ ปูเป็นอะไรฮะ
แต่งตัวเป็นโรซ่าค่ะ แบ็คแบล็กนะคะวงแบ็คแบล็ก
รูซ่า แบะแบะ
เอ่อ อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยจ้า
อร่อยจ้า
อันนี้เป็นประมาณกี่มิลลิลิตรนะ ประมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะคะทุกคน
เนี่ย
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยจริงจริงอร่อยจริงจริง อร่อยจริงจริง
กินจะหมดอยู่แล้วนะคะทุกคน
อ่า อร่อยมากว่ะลูก
อืม
อร่อยจริงจริง
อร่อยแบบตะโกนหมดแล้วนะคะเพื่อนๆจบแล้วนะคะบาย
บาย